ฉันก็แค่มาเก็บกวาดสิ่งที่มาทำลายวันอันแสนสงบสุขขอท่านผู้ทรงอำนาจก็เท่านั้น แม่มดแห่งความมืดก็บอก กับอีกแค่ยักษ์ที่ไม่สามารถทำความปรารถนาให้เป็นจริงได้ มันจะสักแค่ไหนกันเชียว พอพูดจบแม่มดแห่งความมืดก็ได้ใช้เวทมนต์สายฟ้าโจมตีใส่ฮิยะ แต่ฮิยะก็ป้องกันเอาไว้ได้ เวทมนต์บนโลกใบนี้ใช้กับฉันไม่ได้ผลหรอกนะ แม่มดแห่งความมืดที่ได้ยินแบบนั้น ก็ได้สั่งให้คิเมราเข้าไปโจมตีฮิยะ ช่างเป็นการกระทำที่สิ้นคิด คิดว่าใช้เวทมนต์ไม่ได้ผลแล้ว จะใช้กำลังกับฉันคนนี้ได้ผลอย่างนั้นหรอ ในตอนนั้นแม่มดแห่งความมืดก็ได้ใช้เวทมนต์โจมตีใส่ฮิยะด้วย แต่ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีทางเวทมนต์หรือกายภาพก็ไม่สามารถทำอะไรฮิยะได้เลย แม่มดแห่งความมืดที่เห็นแบบนั้นก็โมโหแบบสุดๆ ต่อให้จะเป็นยักษ์สมปรารถนาก็เถอะ ฉันคนนี้ไม่มีทางแพ้หรอก จากนั้นแม่มดแห่งความมืดก็ได้กางวงเวทขนาดใหญ่ เวทแห่งความมืดก็ได้ผุดขึ้นมาจากใต้ดิน เจ้าคิเมราที่ดูดซับเวทแห่งความมืดเข้าไปก็ได้ขยายตัวใหญ่ขึ้น องค์หญิงที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจ ถ้าหากตัวใหญ่ขนาดนี้แล้วก็เมืองนี้คงจะไม่เหลือซากแน่ๆ แต่ในชั่วพริบตา วงเวทของแม่มดแห่งความมืดก็ได้ถูกทำลายไป